รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยพุทธคริสต์อิสลามสยามเมืองยิ้มแดนดินถิ่นใต้เสียงกอรีแววมาแต่ไกลสุดแดนปักใต้ถิ่นดามควานทอง คนไทยรักสามัคคีใต้ร่มพระบารมีของไทยทั้งพ้องให้สันติสุขเกิดแก่พี่น้องให้สันติสุขอยู่คู่ดำความทองรวมกันกูร้องรักเมืองไทยใช่เลยให้สันติสุขเกิดแก่พี่น้องให้สันติสุขอยู่คู่ดำควานทองรวมกันกูร้องรักเมืองไทยใช่เลย
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ ชุมชนที่เก่าแก่ มีประวัติความเป็นมาที่ยาวนาน มีการตั้งบ้านเรือนมามากกว่า 200 ปี แม่น้ำที่หล่อเลี้ยง 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็ไหลรวมมาสิ้นสุดที่ปากทะเลอ่าวไทย ด้วยความอุดมสมบูรณ์ จึงก่อร่างขึ้นเป็นหมู่บ้านประมง และพี่น้องส่วนใหญ่ก็เป็นไทยมุสลิมด้วยนะคะ และท่ามกลางความสับสนวุ่นวายของปัญหาชายแดนภาคใต้ ผู้นำของพวกเขาได้พาชุมชนฝ่ากระแสสถานการณ์ ร่วมไม้ร่วมมือสร้างสรรค์สิ่งดีๆ ให้กับชุมชน เพราะผืนแผ่นดินแห่งนี้ทุกตารางนิ้วก็คือผืนแผ่นดินไทย และที่นี่ก็คือหมู่บ้านประมงชายฝั่ง บ้านปะตามบาระอำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานีค่ะ
ฉันตื่นลืมตาได้เกิดมามีเผ่าพันธุ์ เกิดเป็นลูกหลานชาวลุ่มน้ำปัตตานี มีความเข้าใจ ได้เรียนรู้ได้ศึกษา อลิบบาตา กออากาจงทำดี ฉันเป็นลูกหลานชาว ลุ่มน้ำปัตตานี
จากอดีตสู่ปัจจุบัน หมู่บ้านประมงชุมชนบ้านปาตาบาระอำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี มีการดำรงชีพด้วยการหาปลาและสัตว์น้ำด้วยเครื่องมือเบา ไม่มีอุปกรณ์ซับซ้อนดังเช่น เบ็ดตกปลา แล้วจับปู หรืออีกในหนึ่งก็คือการทำประมงชายฝั่ง ผู้คนที่นี่ก็อยู่กันแบบพอเพียงมาเนิ่นนานแล้วล่ะค่ะ
คิดกันให้ดีสามัคคีกันอีกนิดจริงใจอีกนิดเข้ามาชิดกันสักหน่อย คุยกันบ่อยๆแล้วค
ท่านผู้ช่มคะ
อยๆ
ตอนนี้ค่ะจุ๋มกำลังนั่งเรือท้ายตัดซึ่งเป็นเรือหาปลาของชาวประมงที่นี่ค่ะ
พัฒนา
แล้วก็วันนี้ได้นั่งเรือพาท่านผู้ชมชมชายทะเลสวยๆ วิถีชีวิตดั้งเดิมนะคะ ก็มีพี่กำนันค่ะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นะคะแล้วก็มีพี่พัฒนากรทุกท่านก็ให้ความร่วมมือกับจุ๋มเป็นอย่างดีเลยค่ะ เราไปดูสิคะว่าวิถีชีวิตดั้งเดิมของการหาปลาชายฝั่งใช่ไหมคะ เป็นอย่างไรบ้าง จุ๋มคิดว่าที่เนี่ยค่ะ นอกจากที่จะเหมาะกับการทำอาชีพประมงแล้วเนี่ย เรื่องของการท่องเที่ยว จุ๋มว่าก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะเอ๊ะท่านนายกคะ
ครับ
พวกเราเนี่ยมีกี่ครัวเรือนคะในหมู่บ้าน
ทั้งหมดทั้งตำบลนะครับ
ค่ะ
1,568 ครัวเรือน
ค่ะ
ทุกคนส่วนใหญ่อาชีพประมง
ทำยังไงเราถึงจะสร้างความรู้สึกของความรักถิ่น ความรู้สึกของความสามัคคี ไม่ว่าเราจะนับถือศาสนาอะไร แต่เราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข อีกทั้งยังเขาเรียกอะไรหวงแหนแผ่นดินเกิด และรักษาวิถีชีวิตไว้ ซึ่งทุกอย่างเนี่ยมันครอบคลุมหมดเลยอะค่ะทำยังไงอะ
ผมเฉพาะผม
ค่ะท่านกำนันทำไง
เจ้าของพื้นที่ก็ผม ทำ เวลาทำโครงการอะไรนี้ไม่ว่าหน่วยงานของประมงที่ช่วยเหลือชาวประมงพื้นบ้าน
ค่ะ
ก็มีการให้ชาวบ้านมีความคิดเห็น
ค่ะ
นอกจากว่าประมงก็ทุกหน่วยงานก็เข้ามา
อืม ค่ะ
ก็มีการประชาคมไม่ว่าทั้งไทยพุทธไทยอิสลามเพราะว่าในอำเภอนี้มีไทยพุทธประมาณ
3%
3%
อ๋อซึ่งน้อยมากนะคะน้อยมาก
น้อยมากแล้วก็ทำงานร่วมกันเพราะว่าไทยพุทธก็ทำประมงพื้นบ้าน
ค่ะ
แต่ที่ ทุกหน่วยงานก็มาช่วยแล้วก็ทางธนาคารออมสินก็ช่วยเรื่องการฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติโดยให้งบประมาณการทิ้งซังให้การทิ้งปะการังเทียม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และซัง แล้วก็มีการปล่อยสัตว์น้ำที่ว่าที่ผ่านมาครับ
ค่ะ
ทุกองค์กรเอกชนก็
ตะวันยอแสงอ่อนแรงลงแล้ว เสียงลมเบาแผ่วแววมาแต่
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อคะเนี่ย
จะไปที่กลุ่มเลี้ยงปลากระพงฮะกระพง ขาวในกระชัง
ค่ะ เราเลี้ยงปลาในกระชังด้วยนะคะ
ครับ
ใคร จำจากบ้านไปแล้วชาวประมง
การเพาะเลี้ยงปลาในกระชังมีความเหมาะสมกับสภาพท้องที่ตามแหล่งน้ำตื้นริมชายฝั่งทะเลหรือแหล่งน้ำกร่อยในทะเลสาบ รัฐบาลโดยกรมประมงได้ส่งเสริมการเพาะเลี้ยงปลาในกระชังอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะใน 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปลากระพงขาวเป็นปลาที่นิยมเลี้ยงกันมากที่สุดก็เพราะเลี้ยงง่ายโตเร็วให้โปรตีนสูงมีไขมันน้อยเนื้อมีรสชาติดีซึ่งเป็นที่นิยมของผู้บริโภคด้วยเหตุนี้จึงทำให้อาชีพการเลี้ยงปลากระพงขาวในกระชังเป็นที่นิยมตามชายฝั่งทะเลและบริเวณปากแม่น้ำที่มีความเค็มแปรเปลี่ยนได้ง่ายด้วยค่ะ
ฉันคิดถึงปากใต้ที่ภาคภูมิใจในดินแดนสตอ ฉันคิดถึงปากใต้ที่ภาคภูมิใจในดินแดนสตอใต้วันนี้ยังมีแม่พ่อ เพื่อนพี่น้องก็ยังเฝ้ารอปากใต้เราหนอยังมีฉันและเธอ
และพวกนี้นะคะก็เป็นปลาที่จับขึ้นมาจากการทำประมงชายฝั่งค่ะเป็นปลาหลากหลายชนิดเลยนะคะมาตากแห้งเพื่อที่จะทำเป็นปลาเค็มค่ะ
เรือน้อยเจ้าก็ลอยละลอง นางนวลเจ้าก็บินเวียนวนบินลาคืนคอนกลับปักใต้บ้านเรา
น้องเป็นบัณฑิตอาสาอยู่ที่นี่เหรอคะ
ค่ะ
ค่ะที่นี่นอกจากมีประมงชายฝั่งแล้วเนี่ยทำอะไรกันอีกคะ
มีกลุ่มทำหัวเกรียบค่ะ
หัวเกรียบข้าวเกรียบใช่ไหมคะ
ข้าวเกรียบค่ะ
อ๋อข้าวเกรียบทำจากอะไรอะคะ
ปลาค่ะ
ปลาใช่ไหมที่เราจับขึ้นมาได้เนี่ยเหรออ๋อขายดีไหมคะ
ค่ะ จับ ค่ะ ขายดีค่ะ
อร่อยสิ
อร่อยค่ะลองชิม
<laughs> แล้วปกติเราไปขายที่ตลาดเองหรือว่ายังไงคะ
ค่ะก็มีนายหน้ามารับแล้วก็ไปส่งต่ออะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วในหมู่บ้านของเรานะทำหลายครัวเรือนไหม
หลายครัวเรือนค่ะ
เหรอคะเยอะเลยเหรอ
ค่ะตรงนี้จะเป็นของมอด้วยนะคะที่ว่าเข้ามาร่วมทำอะไรแบบนี้ค่ะ
อ๋อทางมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์เข้ามาร่วมสนับสนุนด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะก็มีงบของสบตด้วยค่ะ
เหรอคะก็ทำให้พวกเรามีอาชีพใช่ไหม
ค่ะ
มีรายได้นะคะหมู่บ้านที่เนี่ยมีความรักความสามัคคีกันอย่างดี
ค่ะ ค่ะ
เอ๊ะแล้วทำยังไงลองบอกซิคะว่าจะทำยังไงให้ที่อื่นเนี่ยเป็นเหมือนหมู่บ้านนี้ได้ล่ะคะ
ก็หมู่บ้านนี้เขาจะเชื่อคำแนะนำของกำนันอะไรแบบนี้ค่ะเขาจะ ถ้ามีอะไรเขาจะมาปรึกษากันแล้วก็หารือกันอะไรแบบนี้ค่ะมีอะไรก็เข้าหากันโดยตรงอะไรแบบนี้ค่ะเขาจะไม่แบ่งแยกค่ะ
เนาะคือพูดกันง่ายๆว่าเรามีอะไรเราก็ปรึกษาผู้ใหญ่ดังนั้นแหละผู้ใหญ่ก็จะให้คำแนะนำเรา
ค่ะ ค่ะ
นะคะและชีวิตเราก็ดีขึ้นนะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นทุกคนส่วนมากก็จะมีรายได้
ค่ะ
ใช่ไหมคะหมู่บ้านนี้เลยดังไปเลยเนาะ
ค่ะ
เอาละค่ะท่านผู้ชมชักอยากทานข้าวเกรียบแล้วค่ะเดี๋ยวให้น้องพาไปทานข้าวเกรียบดีกว่า
ค่ะ
และนี่ก็คือโรงงานทำข้าวเกรียบค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมนะคะว่าด้านในเขาเริ่มต้นทำกันอย่างไรแล้วอร่อยแค่ไหนค่ะ ไป
ระวังกลางค่ะ